เจ้าอุเจ้าอุดุจังข้างใต้ หัวกลมลากไป อยู่ใต้พยัญชนะสระอุอยู่ใต้พยัญชนะออกเสียงว่าอุ จออุจุ ดออุดุ ผออุผุ สออุสุ ชออุชุ ลออุลุ ต่อมามาอ่านคำกันค่ะเด็กๆ อ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ พออาพายออุยุ พายุ ปออุปุ ปออะปะ ปุปะ ทออะทะ ลออุลุ ทะลุ ทออุทุ รออะระ ทุระ มาสนุกกับทายคำกันค่ะเด็กๆ ว่าคำนี้คือคำว่าอะไร สี่เหลี่ยมเป็นห้อง ใช้ต้องรักษา หญิงชายต้องมา เวลาขับถ่าย คำนี้ขึ้นต้นด้วยสระอุ ลงท้ายด้วยสระอา ได้คำตอบแล้ว ลองฝึกอ่านสะกดคำด้วยนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย